ได้มีโอกาสทำบุญก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาสักหน่อยสักสักร้อยหนึ่งนะครับเออ หนูอยากได้โชคจากลอตเตอรี่ฮานอยฮานอยครับช่วงนี้ลอตเตอรี่ไม่มีค่ะฮานอยค่ะฮานอยจุดธูปไปเลยจุดธูปไปเลย เอฟ ซี จานเอาพี่หมูพี่แพะพี่เสือวางไว้บนพา วางไว้บนแบบแท่นน้อยๆอ่ะเออ จุดธูปโอ้ ไม่กล้าโพสต์เพราะอะไร เขาเคยโพสต์แล้วเขาเคยถูกหวยยี่สิบบาท จุดธูปกับพี่แพะเศรษฐีน่ะ เขาถูกหวยยี่สิบบาทแล้วเขาโพสต์แล้วเขาไม่ถูกอีกเลย เพราะว่ามีคนทัก มีคนทักมีคนขอ บอกบอกหนูหน่อย บอกหนูหน่อยพี่จุดยังไงแล้วเขาก็บอกวิธีการจุดหวย ตั้งแต่นั้นมาหนูไม่เคยถูกอีกเลย จนกระทั่ง หนูมาได้ยินอาจารย์บอกว่าให้ใส่บาตรถ้าถ้าไม่ถูกหวยหรือมันหรือมันไม่ถูกมานานนะให้ใส่บาตรสองชุดหนูใส่อีกแล้วก็หนูเพิ่งถูกอีก หลังจากนั้นหนูถูกหวยประจำสร้อยเขาอะครับเขาจะมีแพะหมูพี่เสือสามองค์เนาะแพะหมูพี่เสือเขาจะถอดสร้อยเขาเนี่ย เวลาเขากลับบ้านเนี่ยเขาถอดสร้อยเขาวางบน วางบนไอ้ฐานแดงน้อยๆอ่ะฐานแดงน้อยๆร้อยหนึ่งอ่ะเออเขาวางเนี่ยแล้วเขาจุดธูปเขาได้ทูปเขาได้ธูปปู่เฮงห้าสี่ไปได้ธูปปู่เฮงห้าสี่เขาถูกตลอดเลยถูกกับทุกวันเลย แต่เขาเขาซื้อไม่เยอะนะเขาซื้อสิบบาทยี่สิบบาทเขาจะไม่ซื้อเกินนี้ เออ เออหนูไม่หนูไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูด <laughs> ไม่เอาไม่บอกไม่บอก เขาห้ามสอนวิธีการขอหวยกัน เขาห้ามสอนวิธีการขอหวยกัน เขาห้ามสอนวิธีการซื้อหวยในเว็บจำไว้ เออเขาห้าม
คนเอาไปแล้ว เออคนลงกระดาษ
ห้ามแล้วเงียบกิ๊บ พอเงียบนะไปใส่บาตรสองชุด
แต่ก็คือเรียงตามที่พี่ว่า
แล้วก็จะกลับมาถูกอีก โอเคนะ บอกหมดเลย <laughs> ลูกเมีย เขาห้ามบอกกันโอเคนะเออห้ามบอก <laughs> สอนคนไปไม่ถูกไม่ได้นะ ห้ามสอนวิธีการจุดธูปจุดกี่โมงจุดกี่ดอกหันหน้าทิศไหน ไม่ได้ ไม่ได้ เชื่อไหมครับ เอฟ ซี จานเนี่ย ถูกหวยในซองอ่ะถูกทีละหมื่นกว่าบาทสองหมื่น เขาเขาสงสัยอย่างเขาสอนเขาสอนลูกน้องอ่ะเขาเป็นหัวหน้าพยาบาลเขาสอนลูกน้องอ่ะ ซื้อหวย เธอกดลิงก์นี่นะกดลิงก์เนี่ยกดเข้าไปอย่างงี้อย่างงี้เออลิงก์เนี้ยลิงก์นี้เท่านั้นนะเพราะว่าลิงก์เว็บอื่นเนี่ย มันเก๊ มันถูกแล้วมันไม่ให้มันไม่จ่ายตังค์อย่าไปซื้อเยอะเผื่อมันไม่จ่าย เนี่ยเขาสอนเงี้ยพูดคำนี้เลยฮะ ไม่ถูกเลย เพิ่งมาเจออาจารย์เนี่ยแล้วอาจารย์บอกว่าอ๋อหนูไม่ถูกหวยเพราะว่าหนูไปสอนคนอื่นซื้อหวยหนูไปใส่บาตรสองชุดซะ เพิ่งถูกที่ผ่านมาเนี่ย เออจำไว้นะครับไม่ได้นะครับ ใส่บาตรสองชุดเพื่อ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าล่วงเกินคือคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่มีดวงได้ลาภ คือเหมือนเราอะไปแตะกรรมเขา เขายังไม่ถึงเวลาถูกหวยคุณวราพล เดี๋ยวเราเดินทะลึ่ง ไปบอกวิธีเขาเจ้ากรรมนายเวรเขาเจ้ากรรมนายเวรเขามาบังเราโอเคนะ <laughs> โอ้ เอาละพรุ่งนี้ใส่บาตรกันโคมโคมโคม <laughs> สองชุดข้าวไข่ต้มต้องมาข้าวไข่ต้มต้องมา สอนแม่แม่โอ๊ยไม่ได้เรื่องหวยเนี่ยถึงแม่ก็ไม่ได้ครับถึงแม่ก็ไม่ได้ รู้ก็ตอนอะไรบอกเอาแสดงว่าบอกกันใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเละเละเออข้าวไข่ต้มซะสองชุดง่ายๆนะครับง่ายๆอุทิศเอ่ยคำเดียวนะ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าล่วงเกินทุกพระองค์แค่นี้เลย เออ <laughs> โอ้ยไม่มีคนรู้ทุกเรื่องหรอกไม่มีคนรู้ทุกเรื่องหรอกเรื่อง โอ้ยอาจารย์ก็ไม่มีเวลามาบอกหรอกเรื่องพวกเนี้ยเออเรียนผิดเรียนถูกไปเรียนผิดเรียนถูกไป มีฝากซื้อหวยด้วยนะ มีฝากซื้อหวยด้วย ขี้เกียจกดฝากซื้อแล้วกันร้อยหนึ่ง แต่ตัวเองซื้อยี่สิบ ถูกทุกงวดแต่งวดนี้ไม่ถูกเพราะเพื่อนฝากซื้อ โอ้ยก็อาจารย์บอกแล้วดวงบางคนไม่เหมือนกัน ถ้าดวงที่เริ่มดีเนี่ยซื้ออย่าเกินยี่สิบค่อยๆค่อยๆไป หนูถูกยี่สิบบาทหนูได้เงินเยอะ แต่หนูได้เกือบทุกวันน่ะ แล้วอยู่ดีหนูลาภหายไปเลยอ่ะ มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้เพื่อนฝากก็รับค่ะโอ้ยลูกหมี โอ้ยลูกหมีผู้แสนซื่อ โอ้ยมึงทำงานการกุศลป่ะ ไม่ได้ลูกหมีไม่ได้ ไม่ได้มันเป็นลาภของเรา ไม่ได้ฝากซื้อไม่ได้นะครับ โอ้ย ใช่เลยครับเพิ่งดูครับ อ่าตามนี้ตามนี้ถือว่าคลิปนี้เป๊ะมากนะครับคลิปนี้เป๊ะมาก ลาภหายนะเรากำลังมาเนียนๆเลย คือเราพวกหนูจะเอาตังค์ที่ไหนทำบุญพวกหนูจะเอาตังค์ที่ไหนกินใช้พวกหนูจะเอาตังค์แตะเอียที่ไหนให้แม่ เออ ซื้อไปเถอะเชื่ออาจารย์แม่งบุญไม่หมดหรอก ไอคนที่ถูกหวยก้อนเยอะแล้วทุกขลาภแล้วหมดบุญเนี่ยคือมันไม่ใช่คนทำบุญแต่คนพวกหนูแม่งทำทอดป่าทุกอีเวนต์บุญไม่มีทางหมด เข้าใจนะไม่ต้องกลัวบุญหมดคนบุญหมดคือพ่ออาจารย์พ่อผู้พัน ซื้อหวยจนจนหมดบ้านหมดช่องเลยซื้อ <laughs> พ่ออาจารย์บ้าซื้อหวยพ่อพ่อเทกำเนิดนะพ่อผู้พันนะโอ้ สุดๆเต็มตีนนะ วันนี้แค่นี้แหละพรุ่งนี้เอาเออใส่บาตรซะสวัสดีจ้าดีจ้า